ก็คือว่ากลิ่นคนข้างๆล่ะชอบไหม
โอ้ย
ค่ะกับรถเลย
ก็ชอบเพราะว่าเขาแบบเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีไอ้กันไม่ค่อยมีกลิ่นแต่ว่าชอบกลิ่นน้ำหอม
ทำอย่างนี้ให้แบบปีดมว่าหอมไหมหอมไหม่
ใช ใช่ แล้วก็คือเอาหน้าออกก็ไม่ได้มันจะ
โมโห เขาจะโมโห ยุย
มี
ยุย
อ่ะกันอะไม่รู้จะทำอะไรแล้วกันเดินแบบเดินอย่างเงี้ยเดินทั่วกองนะแบบถ้านั่งแล้วก็จะหลับอะกันก็นั่งอย่างเงี้ย
แกล้งคนนู้นแกล้งคนนี้
แกล้งคนนี้แล้วก็จับนู่นจับนี้จับ
เขาก็ร้องเพลงเดอะสตาร์บ้างจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้า
โดดเด่นเอ้ย ตรงนี้บนทางเดินแห่งความฝันนี้ ไม่มีจะไปเป็นดาวแล้วก็โอ๊ยไม่มีอะไรทำแล้วก็นั่งอย่างเงี้ย
สุดท้ายก็หมดแรงอยู่ดี
ปาให้โดนปาให้โดน
Trái đất vốn là thương mà sao em cứ đi nhầm đường, lạc vào tim anh lẻ loi đằng sau chữ yêu đây là thương. When you call me up baby, make me so crazy, my heart is breaking slow.
มึงอะไร เข้ามาก่อนเดี๋ยวคนอื่น มึงสองคนทำอะไรกันอะ เข้ามาก่อนเดี๋ยวคนอื่นรู้